ทางรัฐบาลเองก็มีการบอกว่ามีการยอดแจ้งยอดกระตุ้นการบริโภค สาม โครงการรัฐนะครับ ก็คือมีคนโครงการคนละครึ่งในนั้นด้วยเนี่ย
แน่นอน
ก็บอกว่าก็ยอดวงเงินเนี่ยก็พุ่งมาที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับโดยท่าน
ครับ
ท่านโฆษกรัฐบาลนะครับ ก็มีการแจ้งยิบตัวเลขนะครับ ยอดใช้จ่ายกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศใน สาม โครงการของรัฐนะครับ ก็ยอดสูงกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ โดยที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ นายอนุชาบูรพชัยศรีนะครับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในฐานะปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มีการเปิดเผยการใช้จ่ายของภาครัฐ และประชาชนในผ่าน สาม โครงการสำคัญนะครับ ภายใต้มาตรการระดับรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่สองนะครับ โดยข้อมูลล่าสุดณวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนนะครับ ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเนี่ย ยอดสะสมรวมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับ โดยมีผู้ใช้สิทธิ์ถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ดแปด ล้านคนนะครับ แบ่งเป็น หนึ่ง โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้านะครับ มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมที่ สิบสี่ ล้านนะครับ สองแสนสี่หมื่น นะครับ แล้วก็ยอดใช้จ่ายสะสมเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นที่ประชาชนจ่ายสะสมเนี่ยที่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทครับ แล้วก็
ครับ
รัฐร่วมจ่ายสะสมที่ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ ขณะเดียวกันในส่วนโครงการที่สองนะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ห้านะครับ ก็มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมที่ เก้า ล้านคนนะครับ ยอดใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทครับ แล้วก็อีกโครงการครับคือโครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่มีความต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สามนะครับ ก็ผู้ใช้สิทธิ์สะสมอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบหก คนครับ ยอดใช้จ่ายสะสมที่ หนึ่ง หนึ่งร้อย ล้านนะครับ นายอนุชายังกล่าวนะครับว่าโครงการทั้งสามโครงการนี้นะครับ นอกจากเป็นส่วนหนึ่งของการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วนะครับ ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยอีกทางหนึ่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ การสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรายย่อยได้รับประโยชน์จากการซื้อขายสินค้า และภาคบริการภายในประเทศครับ ซึ่งเสียงสะท้อนเนี่ยจากผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยอมรับว่าโครงการรักษาการบริโภคภายในประเทศของรัฐบาล สามารถช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้จริงครับ แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนด้วยครับผม